จดจำตำบลของหนู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิไลวัลย์ คุณนาม บ้านอยู่ที่ตำบลกุดชมภู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้หนูจะพาลุงแอดไปเยี่ยมชมของดีที่สร้างคุณค่าให้กับตำบลของหนู ไปชมกันเลยค่ะ
ลุงแอดคะ ที่ตำบลกุดชมภูของหนู มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่นแก่งไฮหรือแม่น้ำมูล แต่วันนี้หนูไม่ได้จะพาลุงไปเที่ยวค่ะ หนูจะพาไปชมเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในตำบลของหนู สิ่งที่หนูอยากนำเสนอ และหนูคิดว่าเป็นของดีประจำตำบลของหนู ก็คือค่ายมวยค่ะ ค่ายมวยที่ให้โอกาสเด็กๆเยาวชน ในพื้นที่ตำบลกุดชมภู ได้ฝึกฝนวิชามวยไทย ที่เป็นศิลปะการต่อสู้พื้นบ้านของชาวไทย จากครูมวยมากประสบการณ์ที่มอบโอกาสให้เยาวชน ซึ่งถือเป็นบันไดก้าวแรกที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ในเส้นทางสายอาชีพของกีฬาชกมวย
ค่ายที่นี่ครับก็เป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยครับเพราะว่าคนไทยต้องเป็นมวยไทยครับสัญลักษณ์ของเราคือมวยไทยฝรั่งมังค่าเขามาเรียนครับเขาอยากเรียนมวยไทยเขาต้องเสียตังค์นั่งเครื่องบินมาแต่คนไทยเราสอนให้ฟรีครับอยากให้เขามีวิชาป้องกันตัวครับผมสืบสานวัฒนธรรมศิลปะป้องกันตัวแบบมวยไทยครับผมก็อยากให้เด็กเยาวชนครับหันออกกำลังกายเล่นกีฬาไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นมวย เป็นอะไรก็ได้ฟุตบอลวิ่งขอให้ห่างไกลยาเสพติดก็พอครับมวยถ้าเก่งก็สร้างฐานะได้ครับ
ลุงแอดคะ ถึงแม้ของดีในตำบลของหนู อาจจะไม่ใช่ของกินของใช้ หรือสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนตำบลอื่น แต่หนูภูมิใจมากค่ะที่ตำบลของหนูมีค่ายมวยที่ให้โอกาสเยาวชน และยังเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ หากใครผ่านมาที่ตำบลของหนู ก็แวะมาให้กำลังใจเหล่านักมวยของตำบลของหนูได้นะคะ
นี่ก็คือเรื่องราวจากเรียงความที่น้องๆส่งกันเข้ามาในหัวข้อของดีประจำตำบลของหนูนะครับลุงแอ๊กก็อยากจะให้น้องๆนะครับช่วยกันเขียนส่งเข้ามาอันไหนที่ดีนะครับลุงแอ๊กจะให้รางวัลละ 5,000 บาทส่งกันมาเยอะๆนะครับ
จดจำตำบลของหนู